กำเนิดเพื่อนตาย โดยไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องามจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว ชีวิตของไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม จากเด็กบ้านนอกสู่อ้อมอกพ่อบุญธรรมผู้มีพระคุณที่ไพฑูรย์ไม่เคยเอ่ยนามจริงแม้แต่ครั้งเดียว โดยให้เหตุผลว่าเมื่อเป็นอาชญากรที่กฎหมายต้องการตัวการที่จะนำท่านผู้มีพระคุณและตระกูลของท่านมามัวหมองไปด้วย แม้ท่านผู้มีพระคุณจะส่งคนมาเยี่ยม ไพฑูรย์ได้กราบเท้าเรียนผ่านผู้มาเยี่ยมไปถึงท่านผู้มีพระคุณว่าพระคุณที่ได้อบรมเลี้ยงดูมาจนติดยศเป็นนายทหารกรมพระธรรมนูญ ชาตินี้อย่างไรก็ทดแทนไม่หมด อย่าให้ความมีเมตตาจิตของท่านผู้มีพระคุณนำความเสื่อมเสียมาถึงตัวท่านและวงตระกูล จากนี้จะไม่มีชื่อวรรณวินในโลกนี้อีกต่อไป เพราะวรรณวินตายจากโลกนี้ไปแล้ว มีแต่ไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม อดีตนายทหารพระธรรมนูญที่ถูกถอดยศตามระเบียบของกระทรวงกลาโหม มันเป็นชีวิตที่พลิกผันจากความสว่างสดใสมาเป็นความมืดดำ เหมือนอยู่ในยามสนธยาที่เรียกกันว่ากลางวันกึ่งกลางคืน หลังจากต้องคำพิพากษาให้ประหารชีวิตในคดีสังหารขุนตระเวน ถูกส่งเข้าบางขวาง ท่านผู้มีพระคุณยังใช้บารมีของท่านทำให้ได้รับความสะดวกสบายกว่านักโทษทั่วไป เพราะอธิบดีกรมราชทัณฑ์และผู้บัญชาการคุกเกรงบารมีท่านเป็นอย่างยิ่ง แต่ที่อยู่ได้ไม่นานก็ถูกเพิ่มโทษอีก เมื่อป้องกันตัวจากอันธพาลในคุกถูกตีด้วยกระบองครั้งแรกหนึ่งสลบ เพราะเล่นงานขาใหญ่ที่เป็นคนสนิทของหัวหน้าผู้คุมเขาให้ความเป็นน้องใหม่ไฟแรงจึงได้รับบทเรียนดังกล่าว นักโทษชายขาวบอกกับไพฑูรย์ว่าอยู่ที่นี่ต้องดูทิศทางลม คือต้องดูว่าคนที่จะต่อสู้ด้วยนั้นแน่ขนาดไหน ส่วนร่มเงาไม้ คือดูว่าเป็นคนของใครด้วย นั่นคือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ไพฑูรย์คิดหลบหนีจากคุกบางขวางเป็นครั้งแรกดังที่เคยได้เขียนให้อ่านกันไปแล้ว ออกจากคุกมาได้ก็ได้เพื่อนคือเจ้าอำไพเจ้าประจวบ เจ้าหม่อมหลวงละออหรือหม่อมหลวงกำมะลอ ทั้งสามคนเป็นเพื่อนน้ำสาบานกันมาก่อนที่ไพฑูรย์จะติดคุกไพฑูรย์เล่าว่า นายทหารพระธรรมนูญหนุ่ม แวะไปดื่มเหล้าที่วิสุทธิกษัตริย์บาร์ ซึ่งสมัยนั้นเป็นบาร์ที่ทันสมัยมี partner ที่เต้นรำเก่งให้แขกที่มีระดับเต้นรำด้วย จึงมีบุคคลหลายชั้นวรรณะมาเที่ยวที่นี่กันเป็นประจำ partner ประจำวิสุทธิกษัตริย์บาร์ส่วนหนึ่งเป็นคนมีการศึกษา แต่ด้วยเหตุทางครอบครัวทำให้บ้านแตกสลายขาดจึงมาเป็น partner partner ที่วิสุทธิกษัตริย์บาร์ทำหน้าที่เป็นเพื่อนเต้นรำเท่านั้นไม่มีการขายบริการ ใครชอบพออย่างไรก็แล้วแต่เจ้าตัวจะเห็นดีเห็นงามจะไปลวนลามไม่ได้ เป็นกฎที่ทุกคนต้องเข้าใจเพราะพวกเธอไม่ใช่คุณตัวในซ่องที่ขายบริการอย่างเดียว ไพฑูรย์ชอบพออยู่คนหนึ่งชื่อวงเดือน วงเดือนเป็นคนมีการศึกษาแต่เนื่องจากครอบครัวแตกแยก คุณพ่อที่เป็นข้าราชการอยู่กระทรวงธรรมการ ซึ่งปัจจุบันก็คือกระทรวงศึกษาธิการ มีเมียน้อย ทำให้ผู้เป็นแม่คิดมากเพราะเป็นลูกสาวผู้ที่มีชื่อเสียงในวงสังคมทางผู้ใหญ่พยายามจะเจรจาแต่ไม่เป็นผล ในที่สุดจึงมีการหย่าร้างเกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่โต แม่ของวงเดือนทนอับอายไม่ไหว เพราะในวงสังคมสมัยนั้นการหย่าร้างของคนมีฐานะทางสังคมสูงนั้นถือว่าเป็นเรื่องน่าอับอาย จึงฆ่าตัวตายเป็นข่าวอีกครั้ง วงเดือนจึงต้องอยู่กับผู้เป็นตายายเหมือนกรรมซ้ำ ตายายเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปเจรจาการค้า เกิดเครื่องบินตกเสียชีวิตทั้งคู่ วงเดือนกำลังเรียนจึงต้องอยู่ในความดูแลของพ่อในเวลาต่อมา เพราะตากับยายทำการค้ามีหนี้สินอยู่มากมาย เมื่อเสียชีวิตเจ้าหนี้จึงฟ้องยึดทรัพย์ขายทอดตลาดจนหมดเกลี้ยง ลูกเลี้ยงกับแม่เลี้ยงก็เหมือนขมิ้นกับปูน ก็ละครน้ำเน่าดีๆนี่เอง ถูกความบีบคั้นหนักเข้า พอเรียนจบวงเดือนจึงเลือกวิธีการหนีออกจากบ้านที่กรุงเก่า มาหางานทำเป็นครู เงินเดือนครูสมัยนั้นน้อยมากไม่พอใช้จ่าย วงเดือนจึงได้รับการชักนำให้มาทำงานหารายได้พิเศษที่วิสุทธิกษัตริย์บาร์ เพราะแม้จะเป็นงานที่ต่ำต้อยในสายตาของคนทั่วไปในตอนนั้น สมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามท่านกำลังใช้ลัทธิชาตินิยมที่พูดกันติดปากว่าเชื่อผู้นำทำให้ชาติเจริญ จอมพลป.พิบูลสงครามท่านบอกว่าการทำให้ชาวสยามสามารถยืนชนบาชนไหลกับชาวตะวันตกได้คือการทำตัวให้ทันสมัยเริ่มด้วยการสวมหมวก ไม่ว่าชายหรือหญิงเรียกว่ามาลานำไทย มองไปทางไหนก็มีแต่คนสวมหมวก เดินผ่านกันก็เปิดหมวกให้เหมือนกับฝรั่ง ขั้นต่อมาให้ชาวสยามเลิกกินหมาก เพราะดูแล้วล้าสมัยแถมยังบ้วนน้ำหมากไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเกิดความสกปรกแก่บ้านเมือง การกินหมากเป็นวัฒนธรรมส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของชาวสยาม เมื่อมีกฎห้ามเรื่องมันก็ยุ่ง เพราะหากมองกันในอีกแง่หนึ่งมันก็คือลัทธิเผด็จการดีๆนี่เอง เมื่อห้ามไม่ได้จึงมีกฎเหล็กมาบังคับใช้ใครบ้วนน้ำหมากไม่เป็นที่ถูกตำรวจจับปรับใครกินหมากถือว่าไม่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาล จนที่สุดก็มีการระดมตัดต้นหมากกันขนาดใหญ่เพื่อตัดรากถอนโคนไม่ให้คนกินหมาก จีนสวนพลูถูกบังคับให้เลิกปลูกพลูหันไปปลูกพืชผักสวนครัวแทน หมากพลูในยุคก่อนสงครามโลกจึงหายากมีราคาแพง ทำให้คนแก่และผู้ที่กินหมากได้รับความเดือดร้อน มันเหมือนกับการบังคับจิตใจกันเหลือแสน ต่อมาคือการปรับคนกินหมากทำอยู่ได้นานพอสมควรแต่ในที่สุดก็ต้องเลิกเพราะมีเสียงต่อต้านมากจึงเพลาลงไป ที่นับว่าดูตลกที่สุดนั้นไพฑูรย์เล่าว่า ก่อนออกจากบ้านให้หอมแก้มภรรยา กลับบ้านก็ให้หอมแก้มภรรยา เพราะตอนนั้นอเมริกันชนที่เป็นตำรวจระทำกันจนติดเป็นนิสัยจอมพลป.ท่านคิดว่าหากคนไทยทำบ้างก็จะทำให้เกิดความศิวิไลซ์ไม่ใช่น้อย แต่สำหรับคนไทยที่เป็นคนขี้อายการทำแบบนั้นมันฝืนความรู้สึก แต่เมื่อถือนโยบายเชื่อผู้นำชาติเจริญก็เลยทำกันไปแบบแกนๆเพราะสิ่งหลังนี่ไม่ได้เข้มงวดเอาเป็นเอาตาย รำโทนหรือรำวงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ในสายตาของท่านผู้นำเห็นว่าเป็นสิ่งล้าสมัยเป็นอย่างยิ่ง จึงพยายามให้มีการลีลาศเข้ามาแทนที่ ทำให้รำวงตกอันดับลงไป ใครรำวงถือว่าเชยหากใครลีลาศถือว่าเป็นคนทันสมัย ไพฑูรย์จึงสรุปว่าสถานลีลาศเช่นสวนลุมพินีศาลาแดงบางปูจึงเป็นแหล่งบันเทิงของคนทันสมัยไฮโซ ส่วนบาร์ต่างๆคือแหล่งสังสรรค์ของคนที่ทันสมัยแต่ไม่ไฮโซ เช่นที่วิสุทธิกษัตริย์บาร์ ไพฑูรย์มักไปเที่ยวเต้นรำกับวงเดือนเมื่อมีเวลาว่าง เพราะนายทหารหนุ่มตอนนั้นเงินเดือนน้อย แต่อาศัยว่ารับปรึกษาความให้ลูกความตอนยังสอบเนติบัณฑิตไม่ได้ พอมีรายได้อยู่จำนวนหนึ่ง โดยมีสำนักงานทนายความของคุณพระนิติกรบริรักษ์เป็นผู้รับว่าความให้ลูกความของไพฑูรย์ เมื่อไพฑูรย์สอบเนติบัณฑิตได้แล้วจึงเป็นทนายความในสำนักคุณพระนิติกรแบบไปไปมามาเมื่อจะขึ้นศาลว่าความจึงลาหยุดราชการไปว่าความ วงเดือนเป็นที่หมายตาของแขกที่มาเที่ยว ต่างหมายที่จะได้วงเดือนไปเป็นภรรยาน้อย แต่วงเดือนไม่เล่นด้วยแม้จะเอาเงินมากองเอาทองมาล่อแต่วงเดือนไม่เคยปลายตาดู พอบาร์ปิดเธอก็นั่งสามล้อถีบกลับไปบ้านเช่าที่เขตนางเลิ้ง คืนวันหนึ่งเมื่อวงเดือนเตรียมตัวกลับบ้านด้วยสามล้อ นายประสิทธิ์พ่อค้าไม้ซุงที่มาติดพันวงเดือนเอารถมาจอดรับ แต่วงเดือนปฏิเสธเพราะรู้ดีว่าหากขึ้นอาจมีอันตรายจึงปฏิเสธและเดินหนีไป จะขึ้นรถสามล้อของนายเถื่อนสารถีขาประจำ เจ้าจำนำสมุนของนายประสิทธิ์จึงเข้าไปฉุดวงเดือน นายเถื่อนจะเข้าไปช่วยแต่ถูกอัดจนกองกับพื้นไพฑูรย์เห็นเหตุการณ์จึงเข้าไปช่วยเหลือ แต่ต้องรับมือกับลูกน้องของนายประสิทธิ์ถึงสี่คนแม้จะเรียนการต่อสู้มาเป็นอย่างดีก็เถอะ สี่รุมหนึ่งที่เป็นของจริงไม่ใช่ในหนังพระเอกจะได้ชัยชนะ ไพฑูรย์กำลังเพลี่ยงพล้ำก็พอดีมีหนุ่มแปลกหน้ามาจากไหนไม่ทราบสามคนตรงเข้ามาร่วมวงไพฑูรย์กลายเป็นสี่ต่อสี่อย่างนี้ก็สนุกแน่ ไม่นานนักสมุนของนายประสิทธิ์วิ่งกันกระเจิงไปทางรถที่นายประสิทธิ์จอดอยู่ นายประสิทธิ์ชักปืนยิงขึ้นฟ้าขู่ แต่หนึ่งในสามชายฉกรรจ์ที่มาช่วยไพฑูรย์วิ่งเข้าหาพร้อมด้วยดิ้วในมือไพฑูรย์บอกว่าเห็นนายประสิทธิ์สับไกเสียงดังแชะแชะปืนไม่ลั่นคนรถรีบใส่เกียร์แล่นออกไปทันทีส่วนสมุนสี่คนพากันใส่ตีนหมาวิ่งเปิดแนบหายไปในความมืด ไพฑูรย์ยกมือไหว้ขอบคุณชายแปลกหน้าทั้งสามคนที่มาช่วย จึงได้รู้ว่าชื่ออำไพประจวบและหม่อมหลวงละออ ไพฑูรย์ได้ให้นามบัตรกับทุกคนและเอ่ยปากขอเลี้ยงขอบคุณ ชายทั้งสามไม่ปฏิเสธแต่ให้ไปที่ภัตตาคารอาหารจีน ไพฑูรย์บอกว่าจำชื่อไม่ได้ แต่จำได้ว่าต่อมาหลังสงครามโลกสงบกลายเป็นภัตตาคารเป็ดย่างที่มีชื่อเสียง จากการเลี้ยงขอบคุณจึงได้รู้ว่าทั้งสามคนเป็นคนของพี่เสงี่ยมนักเลงเก้ายอด ที่มีอิทธิพลในย่านนางเลิ้ง ที่นายประสิทธิ์ยิงไม่ออกเพราะมียันเก้ายอดที่หลวงพ่อรุนวัดอัมพวันสักให้ติดตัวอยู่ คืนที่เกิดเหตุทั้งสามคนไปเที่ยวซ่องที่บ้านพานถมแล้วเดินผ่านมาพอดีเห็นคนสี่คนรุมคนคนเดียวทนดูไม่ได้จึงเข้าช่วยเหลือ นับแต่วันนั้นมาไพฑูรย์กับสามเกลอได้สาบานเป็นเพื่อนเกลอกันต่อหน้าพี่เสงี่ยมที่เป็นพยาน สามเพื่อนตายของไพฑูรย์ใช้คาถาที่หลวงพ่อรุนท่านมอบให้ภาวนาที่เรียกว่าพระพุทธคุณเก้ายอด มีอยู่เก้าอักขระคือ อะสังวิสุโลปุสะภุพะ ภุสะปุโลสุวิสังอะวรรคแรกเป็นอักขระตัวตรง ส่วนวรรคหลังเป็นอักขระกลับตัว หลวงพ่อรุนท่านบอกไว้ว่าให้ภาวนาไว้ให้มั่นใจ คุ้มครองได้แบบครอบจักรวาล ตั้งแต่มหาอุดไปจนถึงแคล้วคลาด จะสักยันต์เก้ายอดหรือไม่ก็ใช้ได้ผล เจ้าอำไพบอกว่าเลือกวันพฤหัสบดีใส่บาตรพระหนึ่งองค์พร้อมดอกไม้ธูปเทียน อุทิศส่วนกุศลให้หลวงพ่อรุนเก้ายอดจึงเริ่มเรียนจะขลังนัก บทนะโม คือบทนมัสการพระคาถาก่อนไร่พระเวททุกอย่างควรขึ้นด้วยนะโมทุกครั้งครับ เว้นแต่จวนตัวจริงๆก็อนุโลมได้ พระคาถาต่างๆบางทีเปลี่ยนท่องแบบมคธไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นพระคาถาเดียวกันนั่นแหละ ภาษามคธนั้นจะเปลี่ยนพอพานเป็นปอปลา คอควายเป็นกอไก่ ทอทหารเป็นดอเด็กชอช้างเป็นจอจานเช่นนะมะพะทะ ก็จะเป็นนะมะปะดะประมาณนี้ครับ อันที่จริงจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ครับ เพราะพระคาถาคือเครื่องระลึกรู้ของจิตหากจิตเป็นสมาธิท่องอะไรก็ขลังเหมือนกันหมดสำหรับพระคาถาต่างๆที่เคยลงในบทความในเพจทั้งหลายใครอยากจะเรียนก็เรียนได้นะครับแต่แนะนำให้ใส่บาตรวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันครูเหมาะแก่การเรียนวิชาอาคมต่างๆเมื่อใส่บาตรแล้วก็นึกอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลให้อาจารย์ไพฑูรย์และครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาเพื่อขอประสิทธิ์วิชา จึงจะใช้ได้ หากไม่ขอประสิทธิ์จะไม่มีแรงครูคอยช่วยเหลือ สำหรับผู้ใช้ที่ไม่มีสมาธิจิตขั้นฌานและหากตั้งจิตขอยึดในข้อศีลห้าข้อข้อใดข้อหนึ่งไปตลอดชีวิต พระคาถาต่างๆที่ขอประสิทธิ์จะขลังนักแล หากใครจะยึดถือมากเกินกว่าหนึ่งข้อขึ้นไปก็ได้ตามแต่กำลังจิตกำลังใจของท่าน ความขลังความอาถรรพ์ในอาคมก็จะเพิ่มตามกำลังศรัทธาที่ท่านยึดมั่นในข้อศีลที่ได้ตั้งสัจจะไว้ การเรียนวิชาอาคมสมัยก่อนต้องรับขันครูเพื่อขอประสิทธิ์จากครูบาอาจารย์โดยตรง แต่สมัยนี้จะหาเกจิอาจารย์หรือฆราวาสที่มีวิชาอาคมขลังๆนั้นยากนัก และผู้ที่จะมีจิตแกร่งพอที่สามารถจะเรียนอาคมได้ยิ่งหายากกว่า มีแต่ต้องขอประสิทธิ์โดยวิธีดังกล่าววิชาถึงจะขลัง สำหรับใครที่ต้องการหาเรื่องราวเก่าๆในเพจ หาอ่านได้จากเพจรวมลิงก์เรื่องราวนักเลงโบราณ ตำนานหนังเหนียวซึ่งแอดมินได้รวมตำนานทั้งหลายไว้ในเพจนี้หมดแล้ว หวังว่าเรื่องราวทั้งหลายจะช่วยเสริมศรัทธาในพระพุทธศาสนาแก่ทุกท่าน และทำให้ท่านได้เห็นความจริงแห่งสัจธรรม ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมหนีไม่พ้นเวรกรรม หากว่าแฟนเพจท่านใดต้องการจะรับฟังเรื่องราวของอาจารย์ไพฑูรย์และตำนานต่างๆเป็นแบบฉบับเรื่องเล่าก็สามารถติดตามได้ทางเพจสองยาม ซึ่งทางแอดมินเพจเรื่องเล่าสองยามท่านได้ทำเผยแพร่เป็นวิทยาทาน และทางแอดมินเพจนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวทุกท่านก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ที่สละเวลาสร้างเรื่องเล่าดีๆให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ของดีของขลังทั้งหลายกันได้ทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวคือกันตาย ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ทุกคนไม่ว่าใครก็ต้องตายต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักทั้งนั้น เมื่อถึงเวลาของดีอะไรก็ช่วยไม่ได้ ควรดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท พึงทำกรรมดีไว้มากๆเถิด จะได้มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า พระคาถาทั้งหลายต้องใช้พลังจิตเป็นพลังเพื่อให้เกิดอำนาจ การจะฝึกจิตให้นิ่งติดอยู่กับคำภาวนานั้นไม่ใช่ของง่ายต้องหมั่นฝึกฝน เพราะธรรมดาจิตของคนเราเพียงแค่ไม่กี่วินาทีก็สามารถนึกคิดไปได้หลายต่อหลายเรื่องจนนับไม่ถ้วน ต้องทำให้จิตนิ่งติดอยู่กับคำภาวนาไม่ให้จิตส่งออกไปที่อื่น พยายามระลึกรู้ตามร่างกายส่วนต่างๆเพื่อไม่ให้ส่งจิตออกไปข้างนอก เมื่อจิตเพ่งอยู่ในจุดจุดเดียวไม่วอกแวกเที่ยววิ่งไปนึกคิดเรื่องใดแล้ว ขั้นนี้สามารถเพ่งภาวนาพระคาถาให้เกิดฤทธิ์อานุภาพตามอำนาจแห่งพระคาถาได้ หากท่านจิตไม่นิ่งคิดโน่นคิดนี่ ไม่ฝึกจิตแล้วต่อให้ท่องยังไงก็ไม่เกิดผลดังที่ใจประสงค์ เมื่อจิตเป็นหนึ่งภาวนาอะไรอะไรมันก็ขลังไปหมด สิ่งสำคัญในการฝึกจิตคือศีลครับ หากไม่มีศีลแล้วจะฝึกสมาธิจิตได้ยาก เพราะจิตมัวนึกคิดถึงอบายกิเลสต่างๆ หากมีศีลแล้วจิตก็บริสุทธิ์ไม่ต้องการสิ่งใด การทำสมาธิจิตให้เป็นหนึ่งจึงทำได้ง่ายหากไม่สามารถภาวนาจนจิตถึงสงบขั้นฌานได้ เพียงแต่สามารถยึดถือสัจจะคำพูดหรือสัจจะในข้อศีลที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานได้อย่างแน่วแน่มั่นคง แม้ตัวจะตายก็ไม่ยอมเสียสัจจะที่พูดไว้ เมื่อจวนตัวในยามคับขันการภาวนาท่องบนพระคาถาต่างๆก็สามารถทำให้พระคาถาบทนั้นๆบังเกิดฤทธิ์อาถรรพ์มีอานุภาพตามที่จิตระลึกรู้ได้เช่นกัน ศีลห้าเข้าใจง่ายแต่กลับรักษาได้ยากยิ่ง หากแม้ใครที่สามารถยึดมั่นในข้อศีลทั้งห้าได้มากกว่าสามข้อขึ้นไปอย่างมั่นคงแล้ว อานุภาพแห่งพระคาถาอาคมหรือแม้แต่เครื่องรางต่างๆที่ยึดถือนั้นก็สามารถบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์อานุภาพอาถรรพ์ได้เช่นกัน ขอขอบคุณ ไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องามจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว และสำหรับท่านผู้ติดตามรายการสองยามทุกท่านขอให้โชคดีมีความสุข อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าอยากจะบอกต่อก็แชร์ต่อๆกันไปด้วย โชคดีสวัสดีครับ